เพื่อนทุกคนนะคะในช่องของครู Puli วันนี้ครู Puli ก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับเวลาที่เราเดินทางนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำคลิปเนี่ยเราไม่ได้ทำอยู่แต่ในบ้านเราไม่ได้ทำอยู่แต่ที่ทำงาน บางทีเราออกไปข้างนอกเรามีไอเดียมีความคิดที่อยากจะทำคลิป หรือนึกหัวข้อขึ้นมาได้ที่เราอยากจะพูดนำเสนอในช่องต่างๆของเรา เราก็สามารถทำคลิปได้ทันที ทีนี้ในเวลาที่เราเดินทางนะมันก็จะต้องมีการตระเตรียมนะคะ เรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมไว้นะคะ มีไว้จะทำให้เราเดินทางขับรถไปนู่นมานี่ทำคลิปของเราได้นะคะ ในทุกๆสถานที่ในรถด้วยในที่เราไปเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นในระหว่างทางนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะคะ ก็ควรจะมี ก็อย่างเช่นกลับข้าวนะคะ ตลับข้าวแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นแบบไหนนะคะ เล็กใหญ่ แต่ว่าเลือกที่มันเป็นฝาล็อกปิดสนิทนะคะ มีฝาปิดตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้อาหารของเราไม่หกเลอะเทอะรถของเรา แล้วก็เลือกขนาดพอเหมาะที่เราทานไม่ต้องเล็กใหญ่เกินไปนะคะสำหรับอันนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มีอะไรอีกนะคะ แล้วก็จะมีชุดของช้อนส้อมนะคะ ชุดช้อนช้อนส้อม <laughs> ช้อนส้อม เนี่ยก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเรารับประทานอาหาร เพราะบางทีเราเดินทางไปทำคลิปในรถเนี่ย บางทีที่เราจะไปทานอาหารเนี่ยมันอยู่ไกลมากเนี่ยเราก็มีช้อนส้อมอย่างเงี้ย เป็นฝาปิดนะเพื่อนๆ ฝาปิดเราสามารถเลือกซื้อได้นะคะ ทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกได้เลย มีตลับข้าว มีช้อนส้อมนะคะ ช้อนส้อมก็เลือกแบบที่มีฝาปิดนะคะ เป็นตลับมันจะได้ทำให้เราเก็บเรียบร้อย แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นในรถของเราด้วยนะคะ ตลับข้าวเราก็เลือกได้เลย จะเอาแบบสี่เหลี่ยมแบบไหนแบบกลมๆ เราจะชอบกลมๆมากกว่านะคะ ถ้าเป็นคนทานเยอะก็กล่องใหญ่ ก็เลือกได้เลยนะคะ หรือบางทีเราอาจจะมีขนมหรือผลไม้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็จะเก็บไว้ได้รับประทานในรถและระหว่างเดินทางได้ เพราะว่านอกจากข้าวอาหารแล้วเนี่ย เราก็อาจจะมีขนมนมเนยก็ใส่ตลับได้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้เราก็ชอบนะคะ ที่มีฝาปิดด้วยเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ได้จำกัดว่าราคาเท่าไหนหรือเป็นยี่ห้อแบบไหนนะคะ เอาเลือกที่เราใช้สะดวก นี่คือต้องมีชุดเอ่อช้อนส้อมที่มีฝาเก็บปิดนะคะ จะทำให้เราสะดวกใช้แล้วก็เก็บไม่เลอะเทอะแล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็ล้างล้างแล้วก็เอาไว้ใช้ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ช้อนพลาสติก หรือว่าช้อนที่แม่ค้าเขาให้เราบางทีเราไปซื้ออาหารตามสั่งเนี่ยมันก็จะเป็นช้อนส้อมที่รับประทานไม่อร่อย เพราะว่ามันตักข้าวไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเป็นไหมว่าช้อนส้อมพลาสที่เป็นโฟมทานไม่อร่อยเลย เป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่ามันตักข้าวไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าไปในช้อน แล้วเวลากัดเวลาอะไรเงี้ยมันไม่อร่อย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีช้อนส้อมที่เราเคยรับประทานดีๆสักคู่หนึ่งไม่ได้แพงนะคะ ห้าเก้าหกเก้า อะไรเงี้ย เราเลือกที่เราชอบมีตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ ใส่ไว้ในรถนะ ชุดช้อนส้อมหนึ่งนะคะ สองก็เป็นตลับข้าวมีฝาปิด ฝาปิดที่ล็อกสนิทนะคะ ตอนนี้ราคาถูกมากแล้วก็ลดราคาให้เราเลือกนะคะ ตลับข้าว เอาไว้ใช้ในรถ แล้วก็อาจจะมีกระบอกน้ำนะคะ กระบอกน้ำเล็กๆนะคะ ที่เราพกพาไปไหนได้ ก็จะทำให้เราใช้ได้นานนะคะ ใช้ได้นานเนี่ย ตลับข้าวก็แบบนี้นะคะ แต่ก็คือกระบอกน้ำ ถามว่าอุปกรณ์เหล่านี้จำเป็นไหม มันก็ไม่จำเป็น เพราะว่ามันมี เอ่อ ร้านค้าอะไรให้เราระหว่างทางอยู่แล้ว แต่ถามว่าบางทีเราอยากกินกับข้าวที่เราทำเอง อาหารที่เราทำเตรียมไป หรือบางทีเรามีผลไม้ที่เราอยากรับประทานอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกใส่อะไรไป มันก็มีโอกาสหกเลอะเทอะนะคะ ทำให้รถของเราสกปรกได้ แต่ถ้าเรามีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆมองว่ามันสิ้นเปลือง แต่จริงๆแล้วมันประหยัด เพราะว่าเราซื้อครั้งหนึ่งเราใช้ อย่างของเราที่อยู่ในห้องอะ ใช้มาเป็นปีเลยนะคะ เราเลือกที่ฝาล็อกปิดสนิท แล้วก็ซื้อในช่วงโปรโมชั่น คุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของสุขอนามัย แล้วก็ทำให้เราได้รับประทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็สามารถทำคลิปสร้างคอนเทนต์ ทำงานของเรา พอเราได้รับรายได้กลับมาเนี่ยเราก็หาสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่ครูปุลี่มีพลาดไม่ได้เลยนะคะ ชุดช้อนส้อมที่มีฝาปิดนะคะ ตลับข้าวแล้วก็กระบอกน้ำนะคะ ประมาณนี้ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมีได้นะคะ เวลาที่เราเดินทางไปนู่นมานี่สะดวก แล้วก็พอมีของน่ารักน่ารักใช้ก็ทำให้เรามีความสุข เวลาทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกดูเลือกใช้นะคะ ให้เหมาะสมตามกำลังของเรานะคะ บ๊ายบาย